ผมยินดีด้วยนะครับกับคนที่เจอคลิปนี้เนาะ ใครที่เจอคลิปนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ผมได้ตั้งจิตนะครับให้คนที่ อยากจะมีความสุขกับชีวิตจริงๆอยากจะเข้าใจชีวิตจริงๆอยากจะเข้าใจธรรมชาติจริงๆนะครับ ที่ในศาสนาพุทธเนี่ยเรียกว่าการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนาะหรือคุณจะมีความเชื่อแบบใดก็ตามนะครับผมจะบอกว่า พระพุทธเจ้านะครับสอนเรื่องความจริงและสิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ มันจะเป็นประโยชน์กับตัวทุกคนครับ ทุกคนจะใช้ชีวิตได้มีความสุขมากเลยถ้าเกิดเราได้รู้อย่างหนึ่งก่อน ได้รู้ความจริงของธรรมชาติก่อนนะครับ ความจริงของธรรมชาติคืออะไรทุกอย่างนะครับ ล้วนชั่วคราว ตอนนี้เราตกอยู่ภายใต้ <coughs> ฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าระบบแมทริกซ์พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยจะเรียกว่าอวิชชาความไม่รู้ ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในตัวละครที่ชื่อว่าวี Wimutti นะครับ ตัวละครตัวนี้ที่เป็นเพียงชั่วคราว และถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ย ผมไม่ได้มีความรู้ของพระพุทธเจ้าผมไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการ ตื่นรู้เพื่อการออกจากโลกสมมุติเนี่ยผมก็ออกจากมันไม่ได้ผมก็จะใช้ชีวิตทุกวินาทีด้วยความทุกข์ เหมือนเราเล่นละครอยู่แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้เป็นตัวละครอันนี้เป็นสิ่งชั่วคราวอะครับ ประสบการณ์ของผมเองนะครับตัวผมเองเนี่ย ตั้งแต่7 ขวบนะครับ แม่ผมเนี่ยแต่งตัวให้ไปโรงเรียนตอนเด็กผมยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลยบอกว่าตั้งใจเรียนนะลูก โตขึ้นนะจะได้มีงานทำสบายๆแล้วความคิดน่ะมันเข้ามาที่หัวผมตอนนั้นนะฟุบ ต้องไปนิพพาน นิพพานมีความสุขที่สุด นิพพานไม่ต้องเกิดอีกไม่ต้องตายอีกแล้ว เด็ก7 ขวบอะครับถ้าผมจะเล่าเป็นหนังมันมีเด็กคนหนึ่ง ที่อายุตอน7 ขวบแล้วเขามีความคิดเข้ามาเองว่าเขาต้องไปนิพพาน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านิพพานคืออะไรแต่เขารู้ว่านิพพานเป็นสิ่งที่มีความสุข แล้วเขารู้ด้วยว่านิพพานเขาสามารถทำได้ มันเป็นสิ่งนี้แหละครับ และผมอยากจะบอกนะครับพระพุทธเจ้าบอกสัจธรรมความจริงของพวกเรา อันดับแรกเลยนะในชีวิตเรานะครับก่อนที่คุณจะลงมือทำอย่างอื่นคุณต้องมีวิชาคุณต้องตื่นรู้ก่อนหรือจะเป็นในศาสตร์อื่นคือ spiritual ในเรื่องจิตวิญญาณในเรื่องอะไรพวกนี้ครับเราทุกคนเนี่ย ต่างเกิดมาเรียนรู้ประสบการณ์นะครับนึกออกไหมอย่างประสบการณ์คนที่แบบเกิดมาแล้วพอแล้วไม่อยากเกิดแล้วพอแล้วอยากจะไปนิพพานคือว่า ประสบการณ์จิตวิญญาณของเขาเรียนรู้มาเพื่อพอแล้วนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเฮ้ยคนนู้นคนนี้ไม่ไปนิพพานคนนี้ไม่รักษาศีลคนนั้นไม่นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมอาจจะมองแบบนั้นว่าไม่ดีแต่ตอนนี้ผมเข้าใจความจริงแล้ว ทุกอย่างมีเวลาของเขาเอง เหมือนฤดูกาลนะครับ ผมกลายเป็นคนไม่ตัดสินใครผมกลายเป็นคนเข้าใจธรรมชาติผมเข้าใจพระพุทธเจ้ามากขึ้นว่าพระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจความจริง ความจริงของแสงอาทิตย์ ความจริงของทะเล ความจริงของสายลมความจริงของร่างกายความจริงของความคิดความจริงของอารมณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วก็ดับไป เราทุกคนนะครับกำลังเล่นละครอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลงทุกข์ไปเนี่ย เรามีอวิชชาครับคือมายึดว่าอันเนี้ยเป็นเราจริงๆมันเป็นเราได้สักกี่ปีแล้วครับ ร่างกายเนี่ย หรือมาดูความสุข เราเคยสุขได้มากสุดกี่วินาทีกี่นาที กี่วัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นความทุกข์เป็นความเฉยๆแล้วเราก็ไปยึดติดจากความที่มันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวว่ามันเป็นเรา สิ่งนี้นะครับที่เราต้องเห็นความจริงที่เราต้องมีวิชาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านเป็นคนรู้คนแรกนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แล้วก็เปลี่ยนแปลงแต่เราต่างหากมาจับสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วเปลี่ยนแปลงว่าเป็นเรา มันเลยทุกข์อยู่ล่ำไปนะครับ มีคำคำหนึ่งนะครับที่เขาเขียนไว้ผมอ่านแล้วก็ดีมากนะอ่านว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้สอนให้เรามีความสุขแต่สอนให้เราเข้าใจความจริงของสุขและทุกข์ และชีวิต ถูกต้องไหมครับ ทุกวันนี้นะทุกคนจำคำผมไว้เลยนะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำคือเราต้องมีวิชาของพระพุทธเจ้าก่อน วิชาแรกคืออะไรสักกายทิฏฐิครับความยึดมั่น ว่ากายนี้ความคิดนี้ความรู้สึกทุกอย่างเป็นเราพระพุทธเจ้าบอกเลยครับสิ่งใดที่มีความเกิด และมีความดับไปสิ่งนั้นไม่ใช่เรานะครับมันเป็นธรรมชาติ เพียงชั่วคราวครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเรากำลังทุกข์อยู่ความทุกข์นั้นมันคอยสอนเราคอยหล่อหลอมเรานะครับว่าอย่าให้หลงกับโลกธรรม ที่มันเข้ามาเพียงชั่วคราวเมื่อมีสุขเราก็เข้าไปยึดมั่นในความสุขนั้นมากแต่เมื่อความสุขนั้นหายไปแล้วก็ทุกข์ระทมเหลือเกินทำไมฉันทุกข์ขนาดนี้ จริงๆแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเข้าใจความจริงครับสุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวทีนี้เรารู้แล้วว่าทุกอย่างชั่วคราว เราก็จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีความสุขซึ่งอะไรเราไม่ยึดติดมากในความคิดไม่ยึดติดในอารมณ์ ไม่ยึดติดซึ่งร่างกายแต่เราจะใช้ร่างกายความคิดอารมณ์เนี้ยไปด้วยความเมตตา ไปด้วยการช่วยเหลือ นะครับเมตตาง่ายๆช่วยเหลือง่ายๆพูดด้วยเมตตายิ้มด้วยเมตตานะครับ เหมือนตัวผมเองอ่ะผมก็รู้แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวละครผมใช้ตัวละครนี้อยู่แล้วผมจะใช้ตัวละครนี้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายของตัวละครตัวเนี้ย Wimutti เนี่ยจะหายไป ผมจะบอกกับทุกคนว่ารีบตื่นรู้ก่อนนะ ทำให้จิตวิญญาณของเราเนี่ย มีวิชาอย่างแท้จริงนะ วิชาเนี่ยครับมันเป็นวิชาแห่งความจริง ความจริงที่ใครก็สามารถรู้ได้ไม่มีกรอบของศาสนาไม่มีกรอบของความคิดอะไรเลยพระพุทธเจ้ามาบอกแค่ว่าแดดมันโดนตัวเราเราก็ร้อนฝนมันตกใครก็เปียก ธรรมชาตินี้สัจธรรมนี้นะครับเมื่อเรารู้แล้วเราจะมีความสุขมีอิสระอิสระจากอะไรล่ะอิสระจากที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งความคิด อารมณ์ต่างๆนะครับและวิธี ปฏิบัติเพื่อไปเข้าถึงอิสระเนี่ย ผมทำคลิปไว้เยอะมากเลยครับเนาะแล้วถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้ดีนะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วกดแชร์คลิปนี้ไว้นะครับแล้วส่งคลิปนี้นะไปให้คนที่คุณรัก